I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สื่อดังยืนยันครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ใกล้จบแล้วหลังลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอ 70 ล้านปอนด์กับไบรตันพิจารณาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้สโมสรลิเวอร์พูลกับตัวเป็นข่าวล่าสุดว่ากำลังเตรียมที่จะได้รับข่าวดีในดีลการย้ายทีมของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับหลังจากที่มีคำยืนยันที่ออกมาชัดเจนว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน 70 ล้านปอนด์หรือ 80 ล้านยูโรให้กับทางไบรตันพิจารณาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเพิ่งได้รับไฟเขียวจากทางด้านไบรตันว่าพร้อมแล้วนะครับที่จะปล่อยตัวอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ออกจากทีมในทันทีถ้าหากได้ค่าตัวจำนวน 70 ล้านปอนด์ โดยตามรายงานจาก liverpool.com นะครับโดยอ้างอิงข้อมูลจาก The Mirror Football ก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าในตอนนี้ทางตัวแทนของกลุ่ม FHG ที่กำลังใกล้บรรลุข้อตกลงด้วยค่าตัวจำนวนเงิน 70 ล้านปอนด์สำหรับดีลการย้ายทีมของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดยทางลิเวอร์พูลนั้นจะยื่นข้อเสนอจำนวนดังกล่าวนี้กับทางไบรตันพิจารณาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ซึ่งแน่นอนว่าทางด้านของแม็กอลิสเตอร์นั้นก็พร้อมที่จะย้ายเข้ามาเป็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกันแม้ว่าณตอนนี้ทางสโมสรที่ร่ำรวยอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีและอาร์เซนอลต่างก็กำลังให้ความสนใจในตัวของกองกลางรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าดีลการย้ายทีมของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นน่าจะจบลงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เมื่อมีข้อเสนอจำนวนเงิน 70 ล้านปอนด์ของทางลิเวอร์พูลนั้นเดินทางไปถึงสโมสรไบรตัน โดยทางลิเวอร์พูล .com ยังยืนยันต่อไปว่าณตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะกำลังดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้องและในแง่ของข้อตกลงต่างๆทางด้านของแม็กอลิสเตอร์นั้นได้เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยและสัญญาผูกมัดระยะยาวรวมถึง add-on ส่วนเสริมต่างๆในเดียวนี้ก็ถูกเคลียร์ให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นดีลของแม็กอลิสเตอร์นั้นนะครับเหลือเพียงแค่ขั้นตอนการชำระเงินเท่านั้นและทุกสิ่งทุกอย่างในดีลนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์ซึ่งแน่นอนว่ากระบวนการดังกล่าวนี้น่าจะใช้เวลาไม่นานนักโดยแฟนบอลผู้นั้นก็น่าจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้โดยทางด้านของเดอะมิลเลอร์ก็ได้มาอ้างต่อไปว่าทางเจอร์เก้นคล็อปมองว่าดีลการย้ายทีมของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ตัวของเขานั้นพอใจและไม่รู้สึกเสียใจอะไรมากนักที่ทีมต้องพลาดคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมเข้าสู่ทีมไปแบบน่าเสียดายแต่การซื้ออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เข้าสู่ทีมในครั้งนี้ก็ทำให้ทางกลุ่ม FHG ประหยัดเงินจากดีลการย้ายทีมของจูดเบลลิงแฮมไปได้ตัวเลยทีเดียวดังนั้นณตอนนี้จึงเกิดคำถามว่าเจอร์เก้นคล็อปจะสามารถปั้นให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กลายเป็นนักเตะระดับโลกและดีกว่าจูดเบลลิงแฮมได้หรือไม่ ลูเบนเนเวสตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับหลังบาร์เซโลนายกเลิกการสนใจเพราะจะไปคว้าตัวลีโอเนลเมสซี่ สโมสรบาร์เซโลนาครับแชมป์ลาลิกาสเปนในฤดูกาลล่าสุดตกเป็นข่าวว่าทีมของพวกคนนั้นได้ล้มเลิกความสนใจในตัวของรูเบนเนเวสกองกลางตัวเก่งของสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและมีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาแล้วนะครับว่าทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานั้นอาจจะไม่มีเงินสำหรับดีลการย้ายตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมอีกต่อไปแล้วนั่นเพราะณตอนนี้ทางบาร์เซโลนากำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการดึงตัวลีโอเนลเมสซี่กลับคืนสู่ถิ่นเก่าอีกครั้งและเดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลรวมไปถึงการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางกาบี้กองกลางในวัย 18 ปีที่ตอนนี้สัญญาฉบับเยาวชนของเขากำลังจะหมดลงในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ โดยรายงานนี้มาจากสปอร์ตนะครับซึ่งในประเทศสเปนก็ได้มาตีข่าวว่าณตอนนี้ทางสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันนั่นกำลังพิจารณาการปล่อยตัวโรเบนเนเวสออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากเป็นที่รู้กันดีนะครับว่ากองกลางดีกรีทีมชาติโปรตุเกสรายนี้กำลังตกเป็นเป้าหมายของทั้งบาร์เซโลนาและลิเวอร์พูลแต่จากการล่าสุดนั้นนะครับสโมสรบาร์เซโลนาได้ล้มเลิกความสนใจในตัวของโรเบนเนเวสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้ตอนนี้ตัวของนักเตะรายนี้รวมไปถึงสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันอาจจะไม่เหลือทางเลือกมากนักนอกจากจะต้องยอมปล่อยตัวกองกลางรายนี้กับทางด้านลิเวอร์พูลแบบช่วยไม่ได้ซึ่งนั่นทำให้ลิเวอร์พูลได้ก้าวขึ้นมาเป็นทีมเต็งและทีมขึ้นนำในเร็วนี้ในทันทีโดยอีกสาเหตุสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลกำลังมีโอกาสที่ดีที่จะได้ตัวกองกลางรายนี้มาร่วมทีมนั่นก็เพราะว่าดีลการย้ายทีมของเมสันเมาท์ที่ลิเวอร์พูลต้องการที่จะได้ตัวเข้าสู่ทีมต่อจากดีลของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นอาจจะเกิดขึ้นได้อย่างแล้วนั่นเพราะว่าณตอนนี้ทางด้านของมาริโช โปปิชโนผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีนั้นแสดงความชัดเจนแล้วว่าต้องการที่จะเก็บเมสันเมาท์เอาไว้ใช้งานในฤดูกาลหน้าและกำลังเตรียมที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ที่เป็นค่าเหนื่อยระดับสูงให้กับกองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษรายนี้ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าเมสันเมาท์อาจจะเลือกต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางเชลซีและไม่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลตามที่ตั้งใจเอาไว้ในตอนแรก ดังนั้นนะครับจึงมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะหวนกลับมาให้ความสนใจในดีลการย้ายทีมของรูเบนเนเวสอีกครั้งโดยคาดการณ์ว่ารูเบนเนเวสนั้นน่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งถือได้ว่าเป็นราคาที่ถูกกว่าเมสันเมาท์อยู่พอสมควรและกองกลางในวัย 26 ปีรายนี้ก็มีประสบการณ์การค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอย่างโชกโชนถึง 251 นัดกับสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันซึ่งนั่นก็ทำให้ตัวของโรเบนเนเวสนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปปรับตัวให้เข้ากับพรีเมียร์ลีกได้อย่างใดและลิเวอร์พูลก็สามารถใช้งานนักเตะรายนี้ได้ในทันทีดังนั้นต้องมารอลุ้นกันแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นจะกลับมาให้ความสนใจในดีลการย้ายทีมของโรเบนเนเวสอีกครั้งหรือไม่เพราะณตอนนี้ทางบาร์เซโลนานั้นได้ล้มเลิกความสนใจของตัวนักเตะรายนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะ ฟลอเรนติโน เปเรสยันเองพร้อมปล่อยโอเลเลียง ซูอามานีให้กับลิเวอร์พูลในทันทีถ้าหากได้ค่าตัว 80 ล้านยูโร ดูว่าณตอนนี้ครับทางลิเวอร์พูลกำลังจะได้รับข่าวดีว่าทีมของพวกเขานั้นมีโอกาสที่จะคว้าตัวโอเลเลียง ซูอามานีเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และลิเวอร์พูลก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายในการเสริมทัพนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมก็มีความเป็นไปได้นั่นเพราะทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปนั้นชื่นชอบฝีเท้าของโอเลเลียง ซูอามานีเป็นอย่างมากและต้องการที่จะดึงตัวกองกลางรายนี้เข้าสู่ทีมมาแล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วแต่ตอนนั้นตัวของซูอามานีนะครับเลือกย้ายไปค้าแข่งกับเรอัลมาดริดมากกว่าลิเวอร์พูลแต่ในเมื่อตอนนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ดีที่จะคว้าตัวกองกลางดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้เข้าสู่ทีมฉะนั้นก็เชื่อได้ว่าทางลิเวอร์พูลไม่น่าจะพลาดโอกาสในการคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมเป็นครั้งที่ 2 อย่างแน่นอนครับ โดยรายงานนี้มาจากเอลนาซิองนาวนะครับสื่อชื่อดังแห่งแคว้นกาตาลันก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าในตอนนี้ทางด้านของเฟเรนติโน เปเรสประธานสโมสรเรอัลมาดริดดูเหมือนจะยินดีตอบรับข้อเสนอของลิเวอร์พูลสำหรับดีลการย้ายทีมของโอเรเลียง ซูอามานีอดีตกองกลางคนสำคัญของโมนาโกรายนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าการดำเนินการเพื่อเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมนั้นอาจมีมูลค่าสูงถึง100ล้านยูโรฉะนั้นทำให้ทางเรอัลมาดริดจำเป็นจะต้องขายนักเตะบางรายออกจากทีมไปเพื่อปรับสมดุลทางด้านบัญชีของสโมสรซึ่งทางฟลอเรนติโน เปเรสก็ยืนยันว่าถ้าหากลิเวอร์พูลยอมที่จะทุ่มเงินจำนวน 80 ล้านปอนด์สำหรับดีลการย้ายทีมของโอเรเลียง ซูอามานีในครั้งนี้แล้วก็ทางทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดก็ยินดีที่จะปล่อยตัวกองกลางในวัย 23 ปีรายนี้ให้กับทางลิเวอร์พูลในทันทีเช่นเดียวกัน โดยสโมสรเรอัลมาดริดนั้นคว้าตัวโอเรเลียง ซูอามานีมาจากโมนาโกเมื่อปีที่แล้วด้วยค่าตัวสูงถึง 100 ล้านยูโรแต่ทางเรอัลมาดริดก็มองว่าการขายโอเรเลียง ซูอามานีออกจากทีมไปในราคา 80 ล้านยูโรนั้น จะทำให้ทีมของพวกเขาขาดทุนถึง 20 ล้านยูโรภายในระยะเวลาเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นแต่มันก็จะดีกว่าที่จะเก็บนักเตะค่าตัวสูงเอาไว้ภายในทีมแต่ไม่ได้ใช้งานฉะนั้นหมายความว่าเรอัลมาดริดยินดีที่จะขาดทุนและได้ลดภาระค่าใช้จ่ายของสโมสรลงไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ถึงอย่างนั้นครับทางด้านของคาร์โล อันเชลติกุนซือของเรอัลมาดริดก็ได้ออกมาคัดค้านเรื่องนี้เล็กน้อยพร้อมระบุว่าไม่เห็นด้วยที่ทางด้านของเฟอร์เรนติโน เปเรสออกมาพูดถึงการปล่อยตัวโอเรเลียง ซูอามานี ออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นั่นก็เพราะว่าหลังจบการนี้ทั้งลูก้า โมดริชและโทนี่ โครสต่างก็มีอายุมากขึ้นและอาจจะกำศึกหนักต่อเนื่องไม่ได้ดังนั้นการที่มีซูอามานีอยู่ภายในทีมนั้นก็ถือได้ว่าเป็นตัวเลือกที่ดีและทีมของเขานั้นก็จะได้มีตัวเลือกให้ใช้งานมากยิ่งขึ้นดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าถ้าหากลิเวอร์พูลครับยื่นข้อเสนอจำนวน 80 ล้านยูโรให้กับทางเรอัลมาดริดพิจารณาแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับที่ลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จในเดี๋ยวนี้ดังนั้นก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะยอมซื้อตัวกองกลางที่ทางเจอร์เก้นคล็อปชื่นชอบมากๆรายนี้เข้าสู่ทีมหรือไม่ ไม่ลืมบุญคุณอลิสซงเบเกอร์ลั่นขอตอบแทนลิเวอร์พูลหลังช่วยผ่านช่วงเวลาเศร้าขอตอบแทนลิเวอร์พูลอลิสซงเบเกอร์นะครับประกาศชัดจะขอตอบแทนลิเวอร์พูลให้ได้จากการที่ต้นสังกัดเคยช่วยตนผ่านช่วงที่เสียคุณพ่อไปได้ พร้อมขอบคุณทุกคนของหงส์แดงและคนในวงการลูกหนังทั่วโลกที่ช่วงนั้นให้กำลังใจตนเป็นอย่างดีอลิสซงเบเกอร์ครับผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลนะครับยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกล่าวว่าตนตั้งใจจะอยู่ช่วยทีมไปอีกนานเพื่อตอบแทนต้นสังกัดที่เคยให้กำลังใจตนเป็นอย่างดีในตอนเสียคุณพ่อแบบกระทันหันเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ในปี 2021 อลิสซงเบเกอร์ได้รับข่าวร้ายเมื่อโซเซ่ อากอสตินโยบิดาของเขาเกิดเสียชีวิตจากอุบัติเหตุการจมน้ำตรงทะเลสาบที่อยู่ใกล้บ้านพักของตัวเองซึ่งตอนนั้นนายทวารชาวบราซิเลียนไม่สามารถเดินทางกลับไปร่วมงานศพคุณพ่อที่บ้านเกิดได้เพราะตอนนั้นเชื้อโควิด -19 อยู่ในช่วงที่มีการระบาดหนักจนหลายประเทศสั่งจำกัดการเดินทางระหว่างประเทศ ทำให้อลิสซงเบเกอร์ต้องร่วมชมพิธีศพแบบออนไลน์แทนในด้านในวัย 30 ปีนะครับเปิดเผยว่าตอนนั้นผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าชีวิตของผมจะต้องมาเจอกับช่วงเวลาแบบนั้น ไม่มีใครคาดคิดว่าผมจะเสียพ่อหรือแม่หรือคนที่เรารักอย่างรวดเร็วกระทันหันแบบนั้นแต่ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 มันก็มีหลายคนที่ต้องเสียคนรักไปเหมือนกันและผมคิดว่าโลกอยู่ในสภาพที่ทุกคนพร้อมที่จะแสดงความรักต่อคนอื่นที่จริงมันก็ไม่ได้มาจากคนที่ลิเวอร์พูลเท่านั้นหรอกนะแต่ยังไงซะบรรดาหนุ่มๆหมายถึงนักเตะลิเวอร์พูลของที่นี่ก็วางตัวได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆทุกคนเลยเช่นเดียวกับเหล่าสตาฟโค้ชและแฟนบอลพวกเขารู้สึกเจ็บปวดไปพร้อมกับผมและพวกเขาก็ผลักดันให้ผมไปข้างหน้าผมได้สัมผัสถึงความรักและแนวทางที่พวกเขารับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพวกเขาช่วยผมกับครอบครัวของผมให้ผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ มันไม่ได้มีแค่จากที่นี่แอนฟิลด์เท่านั้นแต่ทุกคนในโลกของฟุตบอลปฏิบัติกับผมดีมากๆผมรู้สึกซาบซึ้งสุดๆผมได้รับจดหมายจากกุนซือหลายคนและจากสโมสรบางสโมสรที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้รับจดหมายจากพวกเขาด้วยซ้ำทุกข้อความการให้กำลังใจมันผลักดันให้ผมเดินหน้าต่อไปสิ่งที่ช่วยผมได้มากที่สุดก็คือศรัทธาของผมและสิ่งที่ผมเชื่อมั่นมันทำให้ผมยังใช้ชีวิตต่อไปแบบแข็งแกร่งได้ทำให้ผมเดินไปข้างหน้าได้ทำให้มองไปข้างหน้าได้ทำให้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกๆได้และทำให้ผมมีแรงกระตุ้นมากพอที่จะเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆแน่นอนว่าตอนที่ผมต่อสัญญาระยะยาวกับสโมสรแห่งนี้นะผมก็รำลึกถึงเรื่องที่ว่าทุกคนเคยอยู่เคียงข้างผมซึ่งผมก็อยากจะอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือสโมสรเช่นเดียวกันรวมถึงช่วยสร้างประวัติศาสตร์ต่อไปและรักษาบรรยากาศแบบครอบครัวแบบที่เรามีอยู่ณตอนนี้ต่อไปอีกด้วย หายไปครึ่งปีเจอร์เก้นคล็อปรับหงแดงคิดถึงความพิเศษของดีอาร์ตมากๆเจอร์เก้นคล็อปนะครับเจ้านายใหญ่ของลิเวอร์พูลยอมรับว่าหงแดงลิเวอร์พูลนั้นคิดถึงความพิเศษมากๆของลุยดิอาร์ตในช่วงที่ทีมต้องขาดปีกทีมชาติโคลัมเบียไปเพราะอาการบาดเจ็บนานกว่า 6 เดือน ดิอาร์ตได้รับบาดเจ็บไปตั้งแต่เดือนตุลาคมปีก่อนโดยทำท่าตอนแรกปีใหม่จะกลับมาแล้วแต่ปรากฏว่าโชคร้ายซ้อมแล้วเจ็บซ้ำทำให้ต้องพักยาวไปก่อนจนกระทั่งเพิ่งกลับมาคืนสนามได้อย่างเต็มรูปแบบเมื่อเดือนที่ผ่านมานี้เองโดยรวมระยะเวลาที่หงแดงไร้ลุยดิอาร์ตในเกมรุกนานถึง 6 เดือนเต็มเลยทีเดียว เขาเป็นนักเตะที่เล่นได้เป็นธรรมชาติมากเจอร์เก้นคล็อปกล่าวผมรักเขาเลยมันไม่น่าเชื่อเขาเป็นนักฟุตบอลที่ฉลาดการเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ที่ใช่เสมอมีธรรมชาติเกมรับอยู่ในตำแหน่งสร้างอันตรายในการทำประตูมีความเร็วลูกเล่นเป็นนักเตะที่พิเศษเอามากๆผมต้องบอกเลยครับว่าพวกเราคิดถึงเขามากเจอร์เก้นคล็อปยังพูดถึงแนวรุกคนอื่นๆในทีมอีกด้วยเพราะเราก็คิดถึงดิโก้โชต้าเช่นเดียวกันทุกคนตระหนักได้ดีว่าเขาดีแค่ไหนตอนที่เขากลับมาบ๊อบบี้เฟอร์มิโนเองก็เจ็บเล็กน้อยตรงนี้และตรงนั้นดาร์วิน นูเญซยังใหม่ซึ่งก็เห็นได้ชัดเจนว่า มันยากจริงๆในการเข้าสู่ทีมเลยโดยเฉพาะเมื่อคุณเป็นจอมจบสกอร์คนอื่นต้องสร้างโอกาสให้พวกเราไม่ได้พวกเราไม่ได้สร้างมันมากพอหรือไม่ชัดเจนพอมีคำอธิบายเล็กน้อยสำหรับสถานการณ์ของเราแต่คุณต้องใช้ชีวิตอย่างที่มันเป็นและทำให้ดีที่สุดและนั่นก็คือสิ่งที่คุณทำในวงการฟุตบอลเช่นเดียวกัน อดีตแมวมองสเปอร์เปิดเผยไก่เดือทองเกือบได้ซาดิโอมาเน่ไปร่วมทีมก่อนหงแดง เดวิดเว็บนะครับอดีตแมวมองคนดังของท็อตแนมสเปอร์เปิดเผยว่าทีมไก่เดือทองท็อตแนมสเปอร์เกือบได้ตัวซาดิโอมาเน่มาร่วมทีมก่อนหงแดงลิเวอร์พูลเสียอีก มาเน่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลนะครับไปอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังย้ายมาเล่นจากเซาท์แฮมป์ตันมาอยู่กับลิเวอร์พูลในปี 2016 แต่ก่อนที่จะโด่งดังและกลายเป็นยอดแข้งแห่งถิ่นแอนฟิลด์นั้นสเปอร์ก็มีโอกาสที่ดีที่ได้ตัวดาวเตะรายนี้มาร่วมทีมก่อนแล้วมูซาเดมเบเล่ตอนนี้อยู่กับลียงและไดโยอุปาเมกาโนตอนนี้อยู่กับไบเยิร์นมิวนิกสองคนนี้ก็ใช่มันก็ใกล้เคียงมากตอนที่ผมอยู่กับสเปอร์เวฟส์กล่าวกับท็อปสปอร์ตซาดิโอมาเน่ก็เป็นอีกคนแต่ลิเวอร์พูลได้ตัวเขาไปมาริโช โปเชตติโน่นายใหญ่สเปอร์ณตอนนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเซาท์แฮมป์ตันนั่นเป็นปัจจัยหนึ่งสเปอร์เกือบได้ตัวมาเน่มากๆแต่สุดท้ายเป็นลิเวอร์พูลมาตัดหน้าและเขาก็ไปลิเวอร์พูล ความหวังในปาฏิหาริย์ก่อนเกมลิเวอร์พูลบุกเยือนเลสเตอร์ซิตี้ย้อนกลับไปในปี 2019 นะครับสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันเคยสร้างปาฏิหาริย์เปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนา 4-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเลกที่ 2 หลังจากเกมแรกบุกไปแพ้ที่คัมป์นูมา 3-0 ผลจากการแข่งขันจากแอนฟิลด์ในนัดดังกล่าวทำให้ลิเวอร์พูลพลิกเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้แบบน่าเหลือเชื่อด้วยสกอร์รวม 4-3 ซึ่งในท้ายที่สุดผลจากการแข่งขันจากแอนฟิลด์ในนัดดังกล่าวนะครับทำให้ลิเวอร์พูลพลิกเข้าสู่รอบชิงได้แบบเหลือเชื่อด้วยสกอร์รวม 4-3 ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วพลพรรคหงแดงก็ก้าวไปสู่ตำแหน่งแชมป์ยุโรปสมัยที่ 6 ของสโมสรได้สำเร็จ ในฤดูกาลนี้นะครับมันก็เป็นสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันที่ลิเวอร์พูลต้องพึ่งปาฏิหาริย์ในการคว้าอันดับท็อปโฟร์เพื่อไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีหน้าหลังจากนี้ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับที่ 5 ในตารางคะแนนโดยมีแต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 3 และอันดับที่ 4 อยู่ 4 คะแนนและเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้น เจอร์เก้นคล็อปอธิบายถึงโอกาสการคว้าท็อปโฟร์ว่าผมรู้ว่าเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนมันไม่ได้อยู่ในสายตาของผมผมมองไม่เห็นมันเลยจริงๆแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่พยายามเข้าใกล้มันและนั่นคือสิ่งเดียวที่เราทำแล้วเราก็เข้าใกล้มันมากขึ้น นอกจากจะเคยสร้างปาฏิหาริย์ในเกมพบกับบาร์เซโลนาแล้วนะครับลิเวอร์พูลยังเคยสร้างเรื่องที่น่าเหลือเชื่อด้วยการเก็บชัยชนะ 8 เกมและเสมอ 2 เกมจาก 10 เกมสุดท้ายของซีซั่น 2020 ถึง 2021 โดยอลิชอนเบเกอร์โกชาวบราซิลมงประตูชัยในเกมสุดท้ายพาทีมบุกไปเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ เจอร์เก้นคล็อปกล่าวต่อไปว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องจะไม่มีวันลืมมันไปตลอดชีวิตของเรานั่นหมายความว่ามันก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของเราและคุณก็พูดถูกเราเนี่ยอยู่ในช่วงที่มีปาฏิหาริย์นั่นเป็นความจริงแต่ตอนนี้เราต้องชนะเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงได้เพราะทีมอื่นสามารถเก็บชัยชนะได้ทุกเกมเช่นกันอดีตเจ้านายใหญ่ไมล์05และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กล่าว หากย้อนกลับไปเมื่อเดือนก่อนลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปเคยมีแต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากถึง10คะแนนเลยทีเดียวแต่หลังจากพลิกฟอร์มกลับมาเดินหน้าเก็บชัยชนะได้ถึง6เกมติดต่อกันลิเวอร์พูลก็กลับมามีความหวังเล็กๆอีกครั้งอย่างไรก็ตามหลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะวูลแฮมป์ตันไปได้ 2-0 ในเกมลีกเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้ปีศาจแดงทำแต้มหนีห่างลิเวอร์พูลไปเป็น 4 แต้มส่วนนิวคาสเซิลที่ลงเล่นในช่วงหัวค่ำวันเดียวกันฟอร์มสะดุดบุกไปเสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดที่สนามเอลแลนด์โรด2-2 ก็ทำให้แต้มทิ้งห่างลิเวอร์พูล4คะแนนเช่นเดียวกันซึ่งทั้งหงส์แดงและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงสาริกาดงเหลือเกมให้ลงเล่นอีก3นัดเท่านั้น เจอร์เก้นคล็อปให้สัมภาษณ์ก่อนเกมไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ว่าเรามีฤดูกาลที่ย่ำแย่จริงๆผมคิดว่าทุกคนในห้องนี้ก็เห็นด้วยและตอนนี้เรามี62คะแนนมันแปลกมากๆเด็กๆยังมีคุณภาพผมมีความสุขจริงๆที่เราจะได้โชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมกันอีกสักหน่อยก่อนจบฤดูกาลมันจะจบลงที่ตรงไหนผมไม่สามารถตอบได้เลยจริงๆผมรู้ว่าทุกคนอยากไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมเข้าใจนะว่านั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ 100% เช่นกันและไม่น่าเป็นไปได้เลยจริงๆนั่นคือสถานการณ์ที่เราต้องสร้างขึ้นมาให้ได้แม้โอกาสมันจะน้อยก็ตาม นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ